ครับมุดอยู่ในผ้าห่มเนี่ยเอาเอา เอา อืม
ตังยังไม่เลิก อืม มีตัง ยังไม่เลิกอีกเนี่ย ตัวอะไรที่อยู่ในเนี้ยอืม มีตัง อะไรอยู่ในถุง อาบีตังนี่เอง ลงเข้าไปมุดทำไมอะคะ อืม อืม มีตัง มีตัง อืม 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 มีตัง เอาเอา เอาเอา อืม มุดเข้าไป อืม <laughs> มีตัง ฮะ มีตังมีความสุข หาง่ายๆมากเลย กล่องมันเล็กลูก หืม กล่องเล็ก มันจะนอนอีท่าไหนอะ กล่องมันเล็กนิดเดียวอะอะอะจะนอนอีท่าไหน อะอะ อะ อืมอะแทะเข้าไป อืมอะอะ อุดกล่องแล้วหนึ่ง อืม มุดกล่องแล้วหนึ่งแทะกล่องแล้วหนึ่ง มีตังหาอะไรอ่ะเอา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  <laughs> นี่อะไรเล่นเหรอไปแทะกล่องอ่ะฮะ มีอะไรเล่นเหรอ ฮะอีหมู อืมอืมเอาเอา <laughs> กล่องมันเล็กนิดเดียวมีตังเธอจะไปนอนอะไรอ่ะ ฮะเอาเอาเอาโอ้ยตัวยังกับ หมู มีตัง มีตังไปทำอะไรอ่ะฮะ ฮะทำอะไรอะลูก ฮะ มีตังทำอะไร หนูทำอะไรอ่ะไปแทะอะไรกล่องอ่ะฮะ ชอบมุดกล่องโอ้ยกล่องมันเล็กนิดเดียวลูก <laughs> พี่ตัง นอนอยู่ที่ดีๆไม่ชอบชอบไปนอนที่อย่างนั้นเหรอ เอาเอามุด มุด มุด เอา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 มุดแทะ เอามุดแทะ อืม อืม อืมหมู